ต้องชื่อบรรลัยไส้ไก่ชื่อนี้มาได้ไง
เราตั้งกันเล่นๆ
อืม
เพราะว่ากลุ่มผมอ่ะเป็นนักบอลที่แบบว่าเรียนไม่เอาไหน
อ๋อ
ไปที่ไหนก็บรรลัยที่นั่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ไส้ไก่เนี่ยมันมีคนคนหนึ่งน้องคนหนึ่งที่ในกลุ่มไส้ไก่แม่งเลยพี่แล้วบอกมันชื่ออะไรตอนส่งมาครั้งแรกในกรุงเทพอะพอเขาประกาศชื่อคนเขายังขำอยู่แล้วมันคืออะไร
อืมอืม อืม
เราบอกว่าเราคิดว่าอีกหน่อย
อืม เดี๋ยวก็มีคนรู้จัก
จะต้องรู้จัก
ครับ
อยากให้เองรู้จัก
ครับ
ว่าเออคือของลพบุรีนะของโอท็อปลพบุรีนะอะไรอย่างนี้ตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่ากรุงเทพเขากลัวลพบุรี
อืม อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับ อี พี นี้ฮะตามที่บอกไว้ตอนเปิดคลิปว่าวันนี้นะครับเราจะพามาพบกับประธานต้นนะครับประธานต้นแห่งบรรลัยไส้ไก่นะครับประธานหนุ่มรูปหล่อเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณครับบาง
ครับผม
ยินดีครับ
ก็จะมาคุยเกี่ยวกับถึงรายการฟุตบอลนะครับเดินสายเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในลพบุรีเลย
ครับ ครับ
ก็ว่าได้นะครับบรรลัยไส้ไก่นะครับครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่หกครับ
ครั้งที่หก
ครั้งที่หกครับ
แล้วไปยังไงมายังไงถึงได้เป็นบรรลัยไส้ไก่ได้
อ๋อตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมบางคือตั้งแต่เริ่มเนี่ย
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะมาจัดฟุตบอลเนี่ยเราก็เป็นนักบอลกันมาก่อน
ครับ ครับ
มีเพื่อนประมาณ แปดถึงเก้า คนที่เตะบอลอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันเล่นมาด้วยกันตั้งแต่มัธยม
ครับ ที่ไหนครับ
ที่ลพบุรีเลยเขตหนึ่งลพบุรี
อ๋อครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้ยังเรายังไม่ติดเขตนะ
ครับ
เราเล่นเยาแบบบอลนักเรียนธรรมดาก่อนแล้วว่าโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันก็รวมกันเป็นมันจะมีกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาเขตนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยเราก็คัดในเฉพาะภาคกลาง
ใช่ ครับ
ภาคกลางตอนที่แบบมีลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองพวกอุทัยอะไรอย่างนี้
ครับครับ
เราก็ต้องคัดเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะไปเขตใหญ่ได้คัดสามปี
ครับ
ลพบุรีได้ไปสามปีรุ่นรุ่นต้นนะ
ครับ ครับครับ
ได้ไปรุ่นนั้นได้ไปสามปีเลยพอหมดถึงนั้นเริ่มเข้าสู่ รั้วมหาลัยแล้ว
ครับ
เราก็ต่างคนต่างแยกย้าย
ครับ
แล้วมาเจอกันอีกทีนึงเฮ้ยเอาไงดีวะอยากกลับมาเตะบอลเดินสายอะแต่ตอนนั้นก็เดินสายบ้างนะเดินสายกับพวกผู้ใหญ่
ครับ
เดินสายตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบ
ครับ
สิบหกเดินสายกับพวกรุ่นพี่ที่ลพบุรีเขาเป็นนักบอลเหมือนกัน
ครับ ครับ
อพอกลับมาจากเรียนมหาลัยแล้วก็เอ้ยมันรวมตัวเดินสายกันอีกรอบนึง
ครับ
พอเดินสายเนี่ยเราก็เริ่มอยากมีทีมเป็นของตัวเอง ไม่อยากใส่เสื้อคนอื่นแล้วอะไรนะอยากเป็นแบบอยากโลโก้ของตัวเองแล้วก็นามสกุลตัวเองนามสกุลเพื่อนอะไรติดเสื้ออะไรเงี้ย
แต่มีโลโก้เป็นของตัวเอง ครับ ครับครับ ครับ
ก็เลยลองทำเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
เนี่ยครบสิบปีพอดีเลยเนี่ย เนี่ยครบสิบปีเลยเนี่ยเนี่ยจนวันนี้ถึงวันนี้แต่ตอนนั้นที่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ง่ายขนาดนี้
ณ ถึงวันนั้นจนวันนี้นะ ครับ
มันยากมากเราคิดว่าเราแบบเก่งที่สุดตอนนั้นในลพบุรีใช่ไหมพอออกมาเจอ
ครับครับ
เมืองหลวงที่แบบมีทีมต่างๆนานาแบบโหแม่งโคตรเก่งอะ เราแบบ
เราคิดว่าเราเก่งแล้ว
เราคิดว่าเก่งหนึ่งในตองอูคือลพบุรีคือเราเก่งแน่
ใช่ ครับ ครับ
เราแชมป์ไม่พักคือแบบเราแชมป์แน่แต่พอ
ในจังหวัดนี้เราหนึ่งเลย
หนึ่งคือแบบรุ่นนั้นคือแบบเราคิดว่าเออเราเก่งแล้วเราก็บอกกับเพื่อนว่า ถ้ามึงอยากรู้เรื่องของจริง
ครับ
ให้เข้ากรุงเทพดีกว่า
ครับ
ก็เลยพากันเข้ากรุงเทพแต่ตอนนั้นน่ะต้นอยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋อครับ
มีธุรกิจอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เลยบอกเฮ้ยมาดิอะไรเงี้ยก็เลยขับรถมาอะไรเงี้ย
ครับครับ
พอลองมาเข้าจริงเจอรายการเงินแสนครั้งแรกเลยโอ้โหแพ้ไม่พักเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แพ้ไม่พัก
ครับ
โอ้โหแพ้แบบแพ้แจ้งกันยาแพ้มันโอ้โหแพ้ไม่พักอ่ะ
เข้ามากรุงเทพครั้งแรกที่ไหน
เข้ามากรุงเทพแข่งกันใช่ไหม
ครับ
รายการเงินแสนที่พุทธมณฑล สายสองแชมป์เงินแสนเป็นแบบน็อกเอาท์อ่ะ
อืมครับ ครับ
แล้วก็แพ้ แล้วก็พอหลังจากนั้นแบบเราก็กลับไปคิดว่าเฮ้ย นี่แม่งของจริงว่ะ
อืม
เราแพ้ให้เป็นไงเราแพ้เป็นเราชนะมาลพบุรีเราชนะแน่ๆแต่พอเรามาอยู่กรุงเทพเราแพ้ว่ะเราก็เลยเริ่มแบบว่าเริ่มมีบอลฟันมีบอลฟันของพี่ก๊อฟประการ
ครับครับ ใช่ครับ
เข้ามาแล้วจังหวะจังหวะนั้นน่ะเราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเราเริ่มรวมตัวน้องๆเพื่อนที่ยังเล่นอยู่เข้าที่เข้าทางแล้วเพื่อนก็เลิกเล่นสโมสรแล้วก็เลยมาเล่นเดินสาย
อือฮึ เดินสาย
เดินสายจริงแล้วเพราะว่าด้วยอายุอานามแล้วมันก็เลิกแล้วจังหวะตอนนั้นน่ะแพ้มาแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เราเรากลับมาจัดบอลครั้งแรก
ครับ
เพื่อที่จะเฮ้ยอยากให้เขารู้จักบ้านเรา
ครับ
จัดครั้งแรกก็คือครั้งที่หนึ่งคือห้าหมื่น
อือฮึ
เมื่อหกปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่ากรุงเทพเขากลัวลพบุรี
อืม
เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบมันเป็นเมืองปิดนะบางเข้าใจป่ะเป็นเมืองปิดที่แบบ
ครับ คือยังนักบอลเดินสายจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยเข้ามา
บ้านใครบ้านมัน อืม ยัง ยังเลยยังสี่สิบแปดทีมเนี่ยจำได้ว่าเหลือสี่สิบ
ครับ
ไม่ไม่ถึงสี่สิบแปดทีมอ่ะไม่เต็มด้วยซ้ำ
ครับ อืม
แล้วกว่าจะสมัครนานมากกว่าจะรับืกว่าจะเต็มโอ้โหเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเราก็เอาวะเพราะว่าแชมป์เพราะว่ามันเป็นรายการแรกของลพบุรีห้าหมื่นถือว่าเยอะสุดแล้ว
อ ม ครับ ที่จัดครั้งแรกเพราะว่าอยากให้คนรู้จัก
มารู้จัก
ว่าลพบุรีก็มีบอลเดินสาย
มีบอลเดินสายอ่าใช่
มีรายการดีๆที่เราสามารถที่จะทำให้คนรู้จักว่าลพบุรีเนี่ยไม่ใช่เมืองของคนอื่นที่เขาคิดว่ามันจะรุนแรงหรือจะอะไร
ใช่คนอื่นมันคิดว่าอย่างนั้นไง
ใช่ครับ
แต่เราก็สามารถเราคิดในใจว่าเราสามารถเอาอยู่
อือฮึ
เพราะว่าพี่ๆน้องๆลพบุรีอ่ะก็รักเราเราก็เตะเขามาตั้งแต่เด็กเขาก็น่าสนับสนุนพวกเราอะไรเงี้ยเพราะก่อนที่จะจัดเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
เราก็บอกกับผู้ใหญ่
ครับ
คนใหญ่คนโตที่รู้สึกว่าเรานับถือ
ครับ
บอกว่าผมจะจัดบอลนะบอกเอาเลยลุยมีอะไรมาบอกพี่มีอะไรบอกอา
ครับ ครับ ก็ขอคำปรึกษาผู้ใหญ่ครับ
ขอคำปรึกษา แต่เราก็เดินทางสายนี้ด้วยตัวพวกเราเองเจ็ดแปดคนที่เราแบบเพื่อนจากครั้งแรกก็ไม่ไม่ค่อย
ครับ ครับครับ
work เท่าไหร่ยังเงียบๆอยู่
ครับ ครับ
ครั้งที่สอง แสนหนึ่ง
ครับเพิ่มจากห้าหมื่นเป็นหนึ่งแสน
เพิ่มเราคิดว่าเพิ่มเงินเนี่ย
ทีมจะมา
ที่จะมา ก็ยังไม่เท่าไหร่ คนยังไม่ให้ความไว้วางใจเราเท่าที่ควร
ครับ ครับ
นึกเราก็นึกออกแหละกว่าจะไว้วางใจได้มันต้องใช้เวลาเวลานานสักพักหนึ่งใช่ไหมบัง
ครับ ใช่ครับ
พอครั้งที่สามเนี่ยเราเริ่มเตะบอลในกรุงเทพบ่อยแล้วเราเริ่มส่งทีมมาในกรุงเทพบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนมาบูมเลยครั้งที่สาม
ครับ
เงินแสนเหมือนกันทีมได้มารู้จักนี่ก่อนผมจะบอกงี้ก่อนครั้งที่สามเนี่ยได้ได้มารู้จักกับบอสแจ้บอสแจ้คอมพาร์ต
อ๋อโบแจ้คอมพาสครับ
บอสปืน
ว่าปืนบังเกิดครับ
ปืนบังเกิดเราเพราะว่าเราเริ่มมาในกรุงเทพแล้วเราเดินสายเจอกันบ้าง
เจอกันบ่อยขึ้น
อ่า ใช่ได้มาจากไอ้ต้นทูแซด
อ๋อครับ
คือรุ่นน้องที่เราแบบสนิทแล้วก็ทีนี้พอเรามาจากครั้งที่สามเนี่ย คอมพาร์ตเนี่ยเริ่มเข้ามาสนับสนุน
ครับ
บอกพี่ถ้าพี่ทำผมช่วย
ครับช่วยเต็มที่
ช่วยเต็มที่
support ทุกอย่าง
support ทุกอย่างเรื่องปกติเราไม่มีพวกสปอนเซอร์พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ยพอเข้ามาแบบเนี้ยเราก็เฮ้ยดีใจนะเขาเริ่มเออให้ความไว้วางใจเราครั้งที่สามยังจำได้เลยว่าคนในสนามอ่ะ
ครับ ครับครับ
ไม่ต่ำกว่า สองสามพัน คน
อืมครับ
เต็มสนามอ่ะจนผมบอกกับพี่หลังที่เรานับถือเป็นเจ้าของสนามที่ลพบุรีบอกว่าพี่ขยายที่จอดรถ
ครับ ครับ
ครั้งต่อไปเตรียมสนามแตกได้เลยผมพูดอย่างนี้เลยว่า
อืม
ทำตู้กระจกห้องกระจกเลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจนพี่ก๊อฟประการ
ครับ
เข้ามาบอกว่าต้นพี่อยากได้สนามลพบุรีจัดบอลฟันเพราะว่าเขาเห็นครั้งที่สาม
อืม จะบอกก่อนว่าบอลฟันเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะหายไปเนี่ยเพราะโควิดเนี่ยเป็นรายการเดินสายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาฟุตบอลเจ็ดคน
ครับ ใช่ ใครๆก็อยากได้
ใช่
ใครๆก็อยากได้รายการนี้เป็นตัวแทนไม่ได้ง่ายๆไม่ใช่ว่า
ไม่ได้มาง่ายๆนะโอ้โห
ฟุกมาจะโอ้โหไม่ใช่เพราะว่าทีมเป็นห้าหกห้าหกร้อยทีมอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีจะอยากเล่นบอลฟันเดินเข้าไปสมัครไม่ได้
ใช่พี่ แล้วเราแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่พี่ก๊อฟจะมาจัดเนี่ยผมก็ส่งรายการฟันตลอดตกรอบแรกตลอด
ครับ อืม
คือของของจริงอ่ะ
ของจริง
ของจริงไม่มีคำว่าโนเนมอ่ะ
ใช่
พอเรา เขาพี่ก๊อฟเข้ามาจัดครั้งที่สนามนั้น
ครับ
เราก็ยังไงต้องส่ง
ครับ
บ้านเราด้วย
ครับ
ในถิ่นเราด้วย
ครับ
เราขอเป็นตัวแทนสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว วันนั้นน่ะเป็นวันที่ อะไรที่ไม่รู้อ่ะทำให้พวกเราเล่นดีเพราะว่าน้องในกลุ่มผมอ่ะมีคนหนึ่งที่จะเล่นบอลฟันรายการนี้
อือฮึ
ที่จะเตะในรายการที่ลพบุรีเนี่ย เขาดันเสียชีวิตวันนั้นพอดี
อ๋อ
มันเลยมันเลยมันมันเลยกะมันมันมัน
มีเหมือนมีแรงผลักดัน
ใช่ น้องเขาอยากไปด้วยแล้วเราก็ไม่เอาแผงรูป
อืม อ่ะน้องออก
น้องคนนั้นออกมันก็เลยเป็นคอนเทนต์ที่บอกกับพี่ก๊อฟว่า
อืม
ผมขอไม่เอารูปออกนะเพราะว่าน้องเขาอยากเล่นรายการนี้อยากไปด้วยกันแล้ววันนั้นผมได้เป็นตัวแทนด้วย
ครับ อยากเล่นไปด้วย โอ้โห
มันเป็นอะไรที่แบบเชี่ยเล่นดีมากอ่ะเป็นอะไรที่แบบ
เรียกได้ว่าเหมือนกับมี
แรงแบบ
มีแรงผลักดันนะเพราะว่า
ใช่เป็นแรงจูงใจแบบ
มีน้องเราซึ่งคนหนึ่งที่อยากไปแต่เขาไม่มีโอกาส
ครับ ใช่แต่เขาเสียชีวิตใช่เขาเสียชีวิตก่อนหน้านี้สองวัน
โอ้โหครับ
ก่อนที่เขาจะมาจัดเนี่ยวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมผมจำได้เลย ยังไปเผาศพ
อืม
แล้วอีกคนหนึ่งก็รอเตะ
ครับ
ให้ตัวแทนให้จักรพงศ์เลขาเพื่อนสนิทที่ก่อตั้งมาด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ไปเผาศพเป็นประธานเผาศพ
ครับ ครับ
เราก็คนมีหน้าที่เตะก็เตะ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ เราพูดกับน้องเอ็มคนนี้ว่า ขอแค่ ได้ไปรอบประเทศ
อืมแค่นั้นแหละพอประสบความสำเร็จแล้ว
แค่นี้พี่พอไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือรองแชมป์ใช่
ครับ
หลังจากนั้นบอลมันเราก็จัดบอลครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าคนได้ให้ให้การตอบรับดีมาก
ครั้งไหนในบรรลัยไส้ไก่ที่คิดว่าประทับใจที่สุด
น่าจะเป็นครั้งที่ ห้าแล้วแหละ
ครั้งที่ผ่านมา
ครั้ง ครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า
ครับ
คนให้การตอบรับพวกเราดีมาก
อือฮึ
รู้จักพวกเราเยอะขึ้นเพจต่างๆภาคใต้ภาคอะไรเอาไปลงไปอะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
ว่าเอ้ย ที่ลพบุรีมีรายการนี้อยู่นะ
ครับ
มีหนุมานอยู่นะพวกคุณสบายใจได้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจ
ครับ ครับ ครับ
เรายังบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราสำเร็จนะ
อือฮึ
แต่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำกันไม่ไหว
เรื่อยๆอือฮึ
ประมาณนี้
ครับ ก็ ครั้งที่หก
ครับ
วันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ
ยี่สิบสอง มกราครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตประธานต้นไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะพาน้องๆเนี่ยไปเก็บภาพบรรยากาศที่นั่นได้ครับผม
ได้ยินดีครับพวกเรายินดีเลยไปไปได้เลยครับลพบุรี
นะครับ ครับก็เดี๋ยวจะไปเยือนแล้วจะไปเล่นด้วย
ได้เอาเล่นทีมไหนเนี่ย
<laughs> พยายามสุเรนพอดีน้องๆอยากอ่าใช่ครับมามาชวน
โอ้ ของบางอีฟ ใช่ไหม ได้ได้ได้
ครับ ครับก็ ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ที่จะไปเยี่ยมเยียนลพบุรีนะครับรายการบรรลัยไส้ไก่เป็นรายรายการที่ใหญ่ที่สุดในลพบุรี
ครับยินดีบางยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นเมเจอร์แรกของฟุตบอลเดินสายเจ็ดคนตอนต้นปีด้วย
ครับ ครับสองแสนบาท
นะครับ สองแสน บาทนะครับถือว่าไปเนี่ยผมถือว่าผมไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรขอแค่ไป
ดูบรรยากาศ
มีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับที่ลงไปเล่นในรายการใหญ่ๆสักครั้งหนึ่ง
แล้วขอบอกว่ารอบแบ่งสายเนี่ย
นะครับ ครับ
นัดแรกเหมือนนัด เหมือนนัดชิงอ่ะเพราะว่าแต่ละทีมอ่ะมันออฟเดตหมดเลยใช่ไหมบางทุกเจ็ดคนคนเราจะแชมป์ได้เนี่ยต้องเตะถึงเจ็ดแปดแมตช์
อือฮึ โอ้โหใช่ครับใช่ครับ ใช่
แมตช์แรกก็สำคัญจนยันแมตช์สุดท้ายสำคัญมากเพราะว่าแต่ละทีมปีนี้ที่อย่างที่ต้นบอกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
น้องๆผู้จัดการทีมในวงการฟุตบอลเดินสายทั่วประเทศเขาให้การตอบรับรายการผมดีมากผมดีใจมาก
ครับ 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 ครับ
คือมันพันพันธมิตรที่เรารู้สึกว่ามันหาได้ที่ไหนไม่ได้
อืม
จากสนามฟุตบอลเดินสายเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ฟุตบอลเดินสายอ่ะแม่งเหมือนครอบครัวเดียวกันหมด
ใช่ครับเจอใครก็ทักเจอใครเขาไปกอดทักทายกินข้าวด้วยกันใช่
นะครับ ใช่เจอใครทักใช่เจอใครยิ้มแย้มแจ่มใสบางทีเตะด้วยกันออกมาข้างนอกนั่งกินด้วยกันแล้ว
ใช่
มันเหมือนครอบครัวใช่
บางทีคนละทีมมันด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่บางทีพาพาครอบครัวพาลูกเมียไปเจอกันจะไปนั่งคุยนั่ง
ใช่
มันเป็นภาพบรรยากาศที่ต่างจากฟุตบอลเดินสายในสมัยก่อน
สมัยก่อน จริง
ที่กูเจอมึงเดี๋ยวกูต้องเตะมึง
จริง
นะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอะไรเงี้ย
ใช่เออเดี๋ยวฝากกันเลยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เออ มันแบบ ใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับรายการบรรลัยไส้ไก่ครั้งที่หกนะครับที่หนึ่ง
ครับ ครับ
สองแสน
ที่หนึ่งสองแสนครับแชมป์สองแสน
นะครับ แชมป์สองแสนนะครับที่ลพบุรีสนาม เอ็ม ดี เอส
ใช่ครับ เอ็ม ดีเอส
นะครับ
ลพบุรีครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปแน่นอนนะครับไปเล่นด้วยไปถ่ายรายการด้วยนะไปเก็บบรรยากาศนะครับขออนุญาตกับประธานต้นไว้แล้วก็นะครับผมนัดน้องๆผมที่ลพบุรีไปแล้ว
ครับตามสบาย ครับ เชิญ ได้เลยฮะ
นะพอดีมีน้องๆอยู่หลายคนนะครับก็ก็นัดไว้ใช่ครับรับ
ไปร้านประจำเนาะ
<laughs> นะครับก็วันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับประธานต้นนะครับที่มานั่งพูดคุยกันถึงความเป็นมาเป็นไปของรายการบรรลัยไส้ไก่
ครับยินดีครับยินดีมากๆ ครับ
นะครับรายการที่ใหญ่ที่สุดใน ลพบุรี
ครับ
นะครับก็ว่าได้
ขอบคุณครับ
นะนะครับก็เป็นรายการที่ได้รับความสนใจจากทีมฟุตบอลเดินสาย
ครับเนี่ยเป็นรายการที่ได้รับความสนใจมากกว่าดีกว่า
ครับเป็นรายการที่
อย่าบอกว่าใหญ่เลย
เป็นรายการที่ได้รับความสนใจจากทีมฟุตบอลเดินสายชั้นนำหลายๆทีม
ครับ ครับ สี่สิบแปดทีมใช่
นะครับ ครับครั้งนี้สี่สิบแปดทีมนะครับ
เหมือนเดิม
เตะตั้งแต่เช้าน่าจะชิงกัน
ประมาณไม่เกินเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะครับยังไงก็ต้องไปนะครับยังไงก็ต้องไปเก็บบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณประธานต้นเหมือนลายไส้ไก่ครับประธานหนุ่มรูปหล่อครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดี ยินดีครับสวัสดีขอบคุณครับบาง
แล้วก็ขอขอบคุณสนามฟุตบอล ซี เอส Sport นะครับ
ครับ
ของเต้จอมบึงนะครับที่
เต้จอมบึง สนาม ดี
ครับที่ให้มาถ่ายทำรายการนะครับเพื่อเพื่อสถานที่นะครับใครอยู่ใกล้ๆลาดพร้าวเก้าสิบเจ็ด
ครับ เก้าสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบเอ็ด นะครับมา
ครับ มาเตะได้
มาเตะได้นะครับมา
เจ้าของใจดี
ครับมาเช่าสนามเตะกันเพื่อสุขภาพครับ
ครับ มีบอลลีกเดี๋ยวมีบอลลีก
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็เริ่มจะทำบอลลีก
ครับ
ครับมีบอลลีกแบบเตะกัน
ครับ
สนุกสนุกคนทำงานวันพุธวันศุกร์มีวี
ครับ อืมอืม
พี เห็นเต้บอกอยู่
ครับก็สนามยังใหม่ๆอยู่เลย
ไม่ครับ
นะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับใครที่จะพาครอบครัวมานั่งก็มีรอได้นะครับ
สะดวกสบาย ที่นั่งรอโอ้โห work เลยผู้หญิงไม่ต้องแบบว่าอะไรไม่ต้องเหงาเลยนั่งสบาย
นั่งสบายนะครับแล้วก็ธรรมดานะครับสนามอื่นมียุงแต่ที่นี่ผมนั่งนั่งนานแล้วยุงไม่มีนะครับก็นะครับใครที่สนใจ จะมาเตะฟุตบอลนะครับออกกำลังกายครับสนาม
ซี เอส Sport
ซี เอส Sport นะครับลาดลาดพร้าวเก้าสิบเอ็ดนะครับของ
ครับ ลาดพร้าวเก้าสิบเอ็ด เต้จอมบึงครับ
พี่เต้จอมบึงนะครับติดต่อมาได้เลยตามนี้ครับผมนะครับวันนี้ขอขอบคุณฐานต้นครับผมแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันพี่เจอกันลพบุรียินดี
นะครับไปเจอกันที่ลพบุรีครับผม นะครับวันนี้ขอบคุณครับครับ
ครับ ขอบคุณครับบังขอบคุณครับ
เดินสายไปกับบังวานขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้ำดื่มน้องฟาตินบริหารงานโดยบังมุสตอฟาเพื่อนมุสลิม ซูชิขั้นเทพ เตี๋ยววัดดง บางเกิกบ้านเสื้อบอล ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับผม